สวัสดีครับอยู่ผม Nine Pachara ครับวันนี้อยู่เกม LINE Rangers ครับผมวันนี้จะมาป้ายยากันอีกรอบหนึ่งนะครับผมจะเราจะมาป้ายยากับตัวมืดตัวนี้เลยครับก็คือบาวยมทูตเองครับผม ตอนนี้เราจะมารีวิวบาวยมทูต ที่อยู่ในตู้มืดกันนะครับผม มาดู skill ของมันก่อนนะครับผม skill ของมันก็คือ skill หนึ่งครับอัญเชิญตักอัญเชิญ ขอไปครับอัญเชิญวิญญาณปีศาจครับสร้างความเสียหายสามสิบสองเท่ายกเลิกอฟ้าฟ้าศัตรูนะครับก็คือเป็นตัวเป็นตัว summon นะครับแล้วก็ทะลุอมตะมี damage ด้วย ส่วน skill ที่สองนะครับเป็น skill buff ครับ skill buff ก็คือ สร้าง barrier แล้วก็เพิ่มทักษะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เราจะมาดู status กันหน่อยนิดนึงครับผม พลังชีวิตนะครับเวลร้อยหกสิบ ร่างเก้าดาวอยู่ที่สิบเอ็ดล้าน พลังตีกายอยู่ที่เก้าแสนเก้าครับ จุดยืนอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบครับไม่ใช่ตัวยืนใกล้สักเท่าไหร่ครับ ส่วนระยะ skill นะครับอยู่ที่แปด แปดวินาทีเดี๋ยวผมใส่เป็นเกียร์ลดนะครับเหลือ เหลืออยู่ที่ประมาณ หกจุดหก วินาทีนะครับ ส่วนแรกครับร่างเก้าดาวอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ผมก็คิดว่าตัวนี้ขึ้นร่างเก้าดาวดีกว่าร่างแปดดาวนะครับว่าจะได้นี่ครับ นี่คือความสามารถเก้าดาวครับที่ดีที่สุดของบาวยมทูตครับคือการสร้างร่างสร้างร่างโคลน หรือจะใช้เป็นตัวนี้ก็ได้ครับพีชีพสองก็คือปล่อยออกมาแล้วก็ให้มันตายพีชีพ ลักแอทแทกก็ดีนะครับแต่ผมคิดว่าสร้างร่างโคลนดีที่สุดเพราะว่าเราจะได้สร้าง summon ได้เยอะๆครับ เรามาดูเกียร์ก่อนนะครับนี่เกียร์ผมใส่เป็นค้อนสุดแกร่งของเรียวนานะครับเป็นค้อนเกียร์ของเรียวนา ส่วนตรงกลางใส่จัดเต็มนะครับเสื้อกั๊ก เสื้อกั๊กทนทานเรียวนาครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นกระดิ่งนะครับกระดิ่งลดลดลดแร่ แต่ถ้าจะ ใส่เป็นเกียร์ฟรีนะครับข้างหน้าก็เป็นแนะนำเป็นค้อนนะครับค้อนที่ไม่ใช่ค้อนตัวนี้ครับเป็นค้อนหกดาวตรงกลางก็ใส่เป็นรองเท้าก็ได้เพื่อให้ลดแร่ส่วนสุดท้ายเป็นใส่เป็นกระเป๋าก็ได้ครับแต่ใส่เป็นกระดิ่งจะดีที่สุดว่าได้ทั้งใช้ skill หลบ skill แล้วก็ลดแร่เลยครับ นี่เรามารีวิวในร่างเก้าดาวครับแต่เราจะมาลองดู damage summon กับ ตัว summon กันนะครับว่ามันจะมีความถึกแล้วก็ มันจะมี damage แรงสักแค่ไหน เดี๋ยวขอไปที่ด่านนี้กันก่อนนะครับสามร้อย สามร้อยเก้าสิบหก เดี๋ยวผมจะปล่อยแค่ยมทูตแค่ตัวเดียวเองนะครับ จะมาดูบาวยมทูตกันครับ นี่ครับติด summon มาตัวนี้จะไม่ buff หน้าป้อมนะครับแต่มีความสามารถก็คือ โล่อมตะแน่นอนเลยครับนี่ครับ มาถึงที่ก็ summon ใส่ไปเลยครับ เป็นตัวแท้งตัวหนึ่งครับ ถ้าถามว่าถึกใช้ได้ไหมก็ถือถึกใช้ได้เลยนะครับ ดูครับ damage ก็แรงใช้ได้เลยครับ ในตานี้มีเลมเข้ามา โอ้โหเลมผลักไปแล้วโอ้โหเลมก็ damage แรงมากเลย ดูครับ summon ของมันครับอือหือ น่ารักอยู่นะครับเนี่ย เดี๋ยวมาลองดูใหม่อีกสักรอบครับ เมื่อกี้มีเลม ลองอีกครั้งหนึ่ง ตัวของมันก็ถือว่าโกงอยู่นะครับ ติด meta อยู่นะครับตอนนี้ นี่ปล่อยมาตัวเดียวเลยครับ เป็นตัวที่ไม่ buff หน้าป้อมนะครับ แต่เข้าตำแหน่งนี่ buff เลยครับ ถึกใช้ได้นะครับ นี่ครับ damage summon ครับ ถือว่าไม่แรง มาก แต่ถ้ารวมๆกันอยู่กันเป็นกลุ่มนี่ อาจจะแรงแบบว่า ตีถ้าแสงบางตัวตายได้เลยนะครับ ดูร่างคนครับ อืมร่างคนไม่ค่อยติดเลย ไม่เหมือนเจ้าตัวไว้ครับ ที่ร่างเก้าดาวติดดีมากนะครับ นี่ครับ ติด ความสามารถโล่นะครับร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนออกมาออกตัว แล้ว summon ของเขานะครับเป็น summon ใบด้วยนะครับ เพราะว่าดูครับดูว่าติดใบด้วย แล้ว summon ก็ถือว่าระยะไกลใช้ได้เลยเนี่ย ตัวเป็นตัวที่ครบเครื่องมาแล้วครับ ขาดแค่ damage แต่ damage สามสองเท่าก็ก็เยอะใช้ได้ครับ เป็นตัวสะสมได้ดีครับแปลว่าสร้างกลุ่มมาแล้วก็สะสมเป็น damage สะสมนะครับ โอเคครับ จบไปแล้วอีกหนึ่งครั้ง เดี๋ยวมาลองดูอีกด่านนะครับว่า skill มันจะข้ามกันแค่ไหน มาดู กันในด่านที่ สี่ร้อยแปด นะครับ ผมจะปล่อยแค่ยมทูตแค่ตัวเดียวเองนะครับ ดูครับ มาไม่แบบหน้าป้อมนะครับ เข้าตำแหน่งแล้วก็ออก skill ไปแล้วครับ เป็นการ buff อืมนี่คือ summon ไกลถือว่าไกลอยู่นะครับ หน้าป้อมกันเลยนะครับเนี่ย อันนี้ยืนจุดร้อยสี่สิบนะครับ ไม่ไม่ชิดมาก เป็นตัวยืนประมาณกลางๆต้องเทียบกับดุริยางครับ เพราะว่าดุริยาง ยืนอยู่ที่จุดร้อยห้าสิบ ดู summon ครับ summon เขาก็มี damage เหมือนกันนะครับ ตอนออก skill แต่ summon ออกมาแล้ว แต่ summon ออกมาแล้วมันไม่ค่อยมันไม่ทำอะไรเลยมันยืนเฉยๆไม่เหมือนของเจ้าตัวอนุบิสนะครับ ที่เป็น summon โลงศพนะครับ มันสามารถขยับได้แล้วก็ตีได้ครับ damage แต่ข้อเสียของมันก็คือ summon ของฟาโรเอ้ยขอไปครับ summon ของอนุบิส ไม่มี damage นะครับ ตอน summon นะไม่มี damage แต่ตัว summon มาเองมันมี damage นะครับผม แต่ตัวนี้มี damage ตอน summon แต่ ตัว summon ออกมาตีไม่ได้ครับยืนได้แค่ยืนได้เฉย แล้ว summon ของมันก็ยังติดอันนี้นะครับ เป็นตัวต้านพายุได้ โอเคครับ เราจบกันอีกด่านหนึ่งแล้ว เดี๋ยวจะลอง พี วี พี กันเลยนะครับ วันพึ่งรีลีกมา ดูซิว่าจะตึงแค่ไหน นี่ผมรีมาถึงมาอยู่ที่ทองสองนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าที่ที่แล้วผมจบเท่าไหร่ก็ไปดูคลิปก่อนหน้านี้เลยครับ คลิปก่อนหน้านี้ก็คือคลิปซีรีส์ เจ็ดพัน ruby นะครับ ผม ทำทุกอาทิตย์เลยครับตัวนั้น ผมมาดูทีมนี้ครับ ตอนนี้เขามีบาล็อกโดนแน่นอน อาจจะสู้ไม่ไหว ต้องคัดทีมตีซะหน่อย บาวไก่ทอง กับบาวมายากล ทีมนี้น่าจะไหวครับ ลองดูหน่อย รีลีกมาแล้วก็ คนตึงๆก็ลงมาเยอะนะครับ ลงมาเล่นอยู่ลีกทอง ก็กดกดคูณสองมาครับ ดูครับดู summon ของยมทูตนะครับว่า จะติดดีสักแค่ไหนนะครับ ผมไม่มั่นใจว่าตัวนี้มันจะเหมือนบาวอนุวิทไหมครับ เพราะว่าบาวอนุวิทต้องขึ้นร่างเก้าดาวมาค่อย summon ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่อนุวิทผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าไม่ใช่อนุวิทครับไม่รู้ไม่มั่นใจว่าจะเป็นเหมือนกันไหม เดินพัดมาแล้วครับจะดูครับเจมมืดผมสาบไปเลยครับ ดูครับผมฝั่งผมกับฝั่งเขานะครับ summon ของเขานี่ครับติดมาแล้วครับ summon ของของบาว ของบาวยมทูตครับ โอ้แต่ ตัวแบกของผมก็เลยเป็นเจมมืดเลยครับตานี้ โอ้โหสาบกันยับๆครับถ้าเห็น ชัดๆก็เป็นเจมมืดครับ เจมมืดก็เป็นอีกตัวที่ดีมากเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวอยู่ครับเพราะว่าทีมมืดผมมีค่อนข้างที่จะเยอะครับ โอ้ตีแล้วชนะขึ้นทองหนึ่งครับ ไหนมาลองอีกสักตาหน่อย นี่เจอยมทูตเหมือนกันนะเนี่ย ไหนดูเกียร์เขาหน่อยสิ ตึงหรือเปล่า ถือว่าใช้ได้ครับแต่เขามีแค่เอ่อตัวบินนะครับ ครับมีสล็อตไหมครับผมต้องปรับทีมนิดหน่อย เดี๋ยวต้องใช้ตัวกันบินมานะครับผมมีตัวกันบินครับตัวนี้ มูลลดน้ำหนักครับ ก็ดีใช้ได้เลยครับเทียบเท่ากับเอ่อ เซรี่หมากรุกเลยนะครับมันเป็น skill ผลักครับผมเลยใช้ตัวนี้เพราะว่าลีกที่ผมอยู่เจอแสงบินมืดบ่อยแสงแสง แสงแสงแสงบินมืดบินบ่อยครับ ดู step พี วี พี ครับเมื่อกี้ผมไม่ได้ใช้ item เลยนะ ดูตอนนี้เราจะเสีย item ไหม ดูลงน้ำแข็งมาครับแล้วก็ปล่อยไปก่อน ดู summon ของยมทูตผม นี่ครับ summon ไปข้างหน้าแล้ว ดูว่า ตอนนี้จะเป็นยังไงนะ แต่เจมเมอร์ก็เก่งนะครับเพราะว่าสาบแม่นมากเลยครับ แค่เวลร้อยหกสิบเวลร้อยสี่สิบครับร่างแปดดาว hyper ยังสาบแม่นไม่มีผมไม่มีโดนแน่นอนใส่มันเลยนะครับ แต่ตัวที่สาบแม่นมาครับนี่ครับอือหือดู summon เขาติดตัวรัวเลยครับของ นี่ยืนอยู่หน้าป้อมครับ summon ดูดีครับมีตัวสีฟ้าตาเดียวเนี่ย มันเป็นเหมือนผีของฝั่งไม่มั่นใจว่าเกาหลีหรือญี่ปุ่นครับเป็นผี โคมไฟ ครับผมถ้าใครอยากได้ตัวนี้นะครับเป็นบาวยมตัวแทนยมโลกครับหรือว่าบาวยมทูต นะครับบาวตัวนี้ครับร่าง hyper จะเป็นบาวยมทูตใครอยากได้ตัวนี้ก็อยู่ในกาชาครับ ในกาชาตู้มืดครับมีอยู่ครับเนี่ย บาวผู้นำสารสามารถไปเปิดสุ่มกันได้นะครับ ถือว่าเป็นตัวที่ติด meta อยู่นะครับเพราะว่าผมเปิดให้ดูว่าในตำนาน น่าจะมีคนใช้อยู่นะครับเอาลุงยุทธ อ้าวไม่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 ทีมมันลุงยุทธ ยังไม่เข้ามาดูหรือเปล่าว่าจบดีหรือเปล่า มาดูทีมนี้ทีมนี้เขาใช้ไหมทีมนี้เขาใช้เป็นอนุบิสนะครับ มันก็มีข้อแตกต่างข้อได้เสียมันก็ต่างครับว่าอนุบิส อนุบิสจะเป็นตัวแสงแต่ส่วน ออยพูดจะเป็นตัวมืด ดูตำนานทำไมไม่เห็นจะมีใช้เลย ดูคนดูสิ นี่ครับมีครับนี่มีอยู่ตัวแทนยมโลกนี่ครับ ถ้าแม็กเก้าแล้วครับเลือดอยู่ที่สิบหกล้านนะครับตีอยู่ที่ล้านสี่ ถือว่าแรงใช้ได้ครับ ผมมั่นใจว่าไอ้บาวยมทูตกับบาวอนุบิสนี่ ดาเมจไอ้เลือดจะเท่ากันไหมเอาผมผมกดมา ผมวิ่งอีกแล้ว มาดูใหม่ครับว่า อนุบิสมันจะ อนุบิสนี่เลือดแม็กที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดล้านครับห่างกันแค่ล้านเดียว แต่ความสามารถก็ไม่ค่อยต่างกันเยอะครับ ต่างแค่ธาตุแสงกับธาตุมืดเพราะว่าธาตุมืดจะโดนพวกบาล็อกพวกไก่ทองยิงหาได้ง่ายครับแต่ส่วนอนุบิสนี่ หา ตัวตีได้ยากเพราะว่าจะมีแค่เจ้าของไว้นะครับที่เป็น damage ธาตุมืด ครับผมก็สำหรับการป้ายยาครั้งนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับนี้ก็ขอขอบคุณครับ